สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าเรื่อง Made in Italy หนังปี สองพันยี่สิบ นำแสดงโดยเลียมนีสัน ไมเคิลริชาร์ดสัน วาเลเรียบิเลโล และลินซี่ดันแคน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ ขณะแจ็คกำลังแสดงผลงานศิลปะอยู่ที่แกลเลอรี่ ลูธภรรยาที่กำลังจะหย่ากันก็มาแจ้งว่าเธอกับครอบครัวจะขายแกลเลอรี่นี้ทิ้ง ทำให้เขาเสียใจ เพราะมันคือสิ่งที่เขารัก แม้จะเป็นแค่ผู้จัดการแกลเลอรี่ให้กับครอบครัวของเธอก็ตาม เขาจึงจะขอซื้อมันต่อ โดยขอเวลาหนึ่งเดือน เพื่อไปขายบ้านที่อิตาลีทิ้ง แล้วจะนำเงินมามอบให้ ซึ่งเธอก็ยินยอม เพราะคิดว่าเขาคงจะทำไม่ได้ เนื่องจากบ้านหลังนั้นไม่ได้เป็นแค่ของเขา แต่เป็นของพ่อเขาด้วย ด้านแจ็คเขารีบแพ็คกระเป๋าแล้วก็ไปรับพ่อเพื่อเดินทางไปที่อิตาลี แต่พ่อของเขาก็ยังไม่ได้เก็บกระเป๋าเลย เพราะควงสาวมานอนด้วย แถมยังจำชื่อของหล่อนผิดอีกต่างหาก จึงทำให้หล่อนโกรธเป็นอย่างมาก ส่วนเขาเองก็เซ็งที่เห็นพ่อเป็นแบบนั้น เพราะแม้พ่อของเขาจะเป็นศิลปินที่เคยโด่งดังมาก แต่หลังๆก็ไม่เคยวาดรูปได้สำเร็จอีกเลย ด้านพ่อเขาเป็นคนกวนๆ จึงมักทำให้แจ็คโมโหบ่อยๆ โดยแจ็คโกหกพ่อว่าที่ต้องการขายบ้าน เพราะเขากับรูธจะนำเงินไปซื้อแกลเลอรี่ต่อจากพ่อแม่ของเธอ ซึ่งเงินที่ขายได้เขาก็จะแบ่งให้พ่อครึ่งหนึ่งด้วย แต่พ่อก็ไม่ได้สนเรื่องนั้น จึงพยายามขอให้เขาคิดดูก่อนทว่าเขาก็ต้องการจะขายมันให้ได้ เพราะยังไงก็ไม่ได้อยู่มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนั่นเอง เมื่อมาถึงบ้าน แจ็คก็รู้สึกแย่ที่เห็นสภาพบ้านเหมือนกับบ้านร้าง แถมพ่อก็ยังไขเปิดประตูไม่ได้อีก เขาจึงไปช่วยเปิดจนประตูพัง ซึ่งด้านในมันก็ดูสยองกว่าด้านนอกมาก พ่อเลยปลอบเขาว่า เวลาที่อะไรอะไรมันอยู่ในความมืด มันก็มักจะดูแย่แบบนี้นั่นแหละ ด้านแจ็คเขาได้กลับมานอนที่ห้องของตัวเองตอนยังเป็นเด็ก ส่วนพ่อเมื่อได้กลับมาเห็นห้องที่เคยอยู่ พ่อก็เศร้ามาก รุ่งเช้าแจ็คพบกับสภาพบ้านที่แย่กว่าที่เขาคิด แถมพ่อยังสร้างสรรค์ศิลปะบ้าๆเอาไว้ที่ผนังอีก ซึ่งพอเขาจะเข้าไปดูที่โรงเก็บของ เขาก็เข้าไม่ได้ เนื่องจากมาล็อกไว้ เขาเลยเดินไปชมบรรยากาศรอบๆบ้านแทน ซึ่งดูเหมือนบ้านของเขาจะตั้งอยู่ในจุดที่ดีที่สุดของเมืองเลยก็ว่าได้ หลังอาบน้ำเย็นๆเสร็จ แจ็คก็ไปเตรียมอาหาร ทำให้พบกับพังพรที่แอบมาอยู่ในบ้าน เขาจึงจัดการขังมันไว้ จากนั้นก็มาทานอาหารกับพ่อ และพอได้ยินพ่อพูดถึงวิวที่สมบูรณ์แบบของบ้านหลังนี้ เขาก็ปรีแตกขึ้นมา เพราะพ่อปล่อยให้บ้านดีๆกลายสภาพมาเป็นแบบนี้ ทันใดนั้นนายหน้าก็มาดูบ้าน ซึ่งพอเธอเห็นสภาพภายนอก เธอก็แทบเป็นลม แต่ก็คิดในแง่ดีว่ามันคงปรับปรุงได้ และภายในน่าจะยังโอเคอยู่ ด้านนายหน้าเธอไม่เข้าใจกับศิลปะตรงหน้าที่เห็นอยู่เลยไม่เห็นถึงความสวยงามของมันและยิ่งได้รู้ว่าพ่อเป็นคนวาดเธอก็ไม่พอใจยิ่งขึ้นจึงเดินขึ้นไปตรวจดูโครงสร้างด้านบนแทนซึ่งก็ทำให้บ้านเกือบพังก่อนจะลงมาบอกให้ทั้งคู่ปรับปรุงด่วนหากยังจะขายมันเพราะตอนนี้ดูเหมือนจะมีแค่ระบบประปากับโครงสร้างเท่านั้นที่ยังใช้ได้ ด้านแจ็คเขาพยายามจะซ่อมและปรับปรุงบ้านแต่พ่อก็เหมือนไม่อยากขายจึงไม่ช่วยอะไรเขาเลยทำให้เขาโมโหเลยขับรถหนีเข้าไปในเมืองแล้วก็โทรไปบอกกับรูธว่าเขาโน้มน้าวให้พ่อขายบ้านได้แล้วดังนั้นอีกสักพักก็คงจะได้เงินไปซื้อแกลเลอรี่ของครอบครัวเธอแต่เธอก็ดันเอาแกลเลอรี่ไปเข้าตลาดแล้วดังนั้นจึงมีคนให้ความสนใจและหากเขาไม่เร็วพอเธอก็อาจขายให้คนอื่นแทนทำให้เขาเครียดมากและพอเขาเข้าไปดูเมนูที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเขาก็เผลอไปเท้าแท่นวางเมนูจนทำให้เขาล้มไปโดนโต๊ะตัวนั้นอื่นล้มระเนระนาดผู้หญิงคนหนึ่งเลยเดินเข้ามาดูเขาพร้อมกับแซวว่าอยากให้ช่วยล้มโต๊ะตัวไหนอีกหรือเปล่า ด้านหญิงสาวที่เข้ามาดูแจ็คเธอมีชื่อว่านาตาเลียเป็นเจ้าของร้านอาหารแห่งนี้ซึ่งก็สามารถพูดคุยภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วเพราะไปทำงานอยู่ที่นั่นมาหลายปีจนกระทั่งกลับมาเปิดร้านอาหารที่บ้านเกิดอีกครั้งแม้วันนี้ร้านของเธอจะปิดแต่เธอก็ยอมทำอาหารให้เขาทานทำให้เขาได้ลิ้มรสฝีมือของเธอที่อร่อยเอามากๆและพอได้คุยกันเธอก็ได้รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังที่เธอชอบแถมยังจะขายมันทิ้งด้วยทำให้เธอรู้สึกเสียดายแทนเขา ด้านพ่อพ่อไขเข้าไปยังโรงเก็บของจากนั้นก็ออกมาพร้อมกับรูปถ่ายแจ็คและภรรยาที่ตายไปเพราะที่นี่เป็นบ้านของเธอที่เขากับแจ็คเคยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ทำให้พ่อรู้สึกเศร้าและคิดถึงเธอเอามากๆดังนั้นพอแจ็คกลับมาพ่อเลยพยายามพูดถึงความน่าอยู่ของบ้านหลังนี้แต่แจ็คก็ยังอยากจะรีบๆปรับปรุงเพื่อขายมัน ต่อมาแจ็คพยายามจะ list รายการว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างแต่พ่อก็เหมือนไม่ได้ฟังทำให้เขาโมโหซึ่งนั่นก็ไม่จริงเพราะพ่อฟังอยู่เพียงแต่มันมีสิ่งสำคัญที่เขาต้องทำให้ได้ก่อนที่จะทำสิ่งต่างๆที่เขา list นั่นเองแล้วภาพก็ตัดมาที่แจ็คกับพ่อกำลังส่องดูเจ้าพังพรและหาวิธีจัดการมันซึ่งพ่อก็คิดว่าควรร้องตะโกนให้มันตกใจมันจะได้กระโดดหนีไปทางหน้าต่างแต่ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะหน้าต่างปิดอยู่ดังนั้นพวกเขาจึงขอความช่วยเหลือไปยังนายหน้าซึ่งเธอก็พาบรรดาช่างมาแล้วพอทั้งคู่ช่วยกันอธิบายสุดท้ายช่างก็เข้าไปจับเจ้าพังพรออกมาได้อย่างง่ายดายครับ ในเวลานี้ช่างที่นายหน้าหามาก็ช่วยซ่อมแซมบ้านให้จนไฟฟ้ากับน้ำร้อนกลับมาใช้งานได้อีกครั้งส่วนบานประตูหรือหน้าต่างที่พังก็ได้รับการซ่อมแซมจนแล้วเสร็จอีกด้วยทำให้แจ็คดีใจมากแต่ก็ติดที่ผนังที่พ่อดันไปสร้างสรรค์งานศิลปะเอาไว้เขาจึงจะให้พ่อไปถ่ายภาพเก็บไว้ก่อนที่เขาจะทาสีทับทำให้พ่อโกรธแล้วก็จะไม่ยอมทั้งคู่จึงทะเลาะกัน ตกเย็นขณะแจ็คจะจัดอาหารให้พ่อพ่อก็ทนไม่ไหวที่มาอิตาลีแต่ต้องมานั่งกินอะไรแบบนี้เขาจึงพาพ่อไปทานอาหารที่ร้านของนาตาเลียทำให้พ่อพอใจ ซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันอย่างสนุกสนานพอชายคนหนึ่งพาหญิงสาวเข้ามาทุกคนก็เงียบกันหมดทำให้พ่อกับแจ็คงุนงงส่วนนาตาเลียก็ออกมาหาผู้ชายคนนั้นและขอให้เขากลับไปเนื่องจากที่นั่งเต็ม โดยตอนแรกหมอนั่นก็จะไม่ยอมแต่พอทุกคนมาช่วยสุดท้ายหมอนั่นจึงยอมกลับไป หลังจากทานอาหารเสร็จทุกคนก็ออกมาดูหนังแล้วชายคนหนึ่งก็เข้ามาทักทายพ่อจนได้รู้ว่าแม่ของแจ็คเป็นคนอิตาลีและเป็นเจ้าของบ้านที่อยู่บนเขา ซึ่งพอดูหนังชายคนนั้นก็มาคุยกับหญิงสาวข้างๆอีกจนนาตาเลียได้รู้ว่าแม่ของแจ็คถูกรถชนตาย เมื่อนาตาเลียได้มาอยู่กับแจ็คตามลำพังเธอก็พูดถึงเรื่องแม่ของเขาทำให้ได้รู้ว่าเขาเคยอยู่ที่อิตาลีมาก่อนแต่พอแม่ตายเขากับพ่อก็ย้ายไปดังนั้นจึงแทบจำอะไรไม่ได้รวมถึงภาษาอิตาลีด้วยพอเธอเห็นเขาดูเศร้าอย่างนั้นก็เลยสอนเขาพูดบางประโยคออกมา ด้านพ่อเขาชวนนาตาเลียกับครอบครัวของเธอไปฉลองที่บ้านของพวกเขาต่อทำให้ทุกคนสนุกสนานกันเป็นอย่างมาก ซึ่งพอนาตาเลียได้คุยกับแจ็คเขาก็ได้รู้ว่าเธอมีลูกแล้วโดยผู้ชายที่มาร้านของเธอในวันนี้เป็นสามีเก่าของเธอเองซึ่งหมอนั่นก็ได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูกดังนั้นเธอเลยได้เจอกับลูกน้อยมาก ขณะนาตาเลียไปเป็นแบบให้พ่อวาดรูปเล่นยายของเธอก็ถามถึงรถมอเตอร์ไซค์พ่อจึงบอกกับทุกคนว่าแม่ของแจ็คเป็นคนเจอมาเมื่อแจ็คได้ยินอย่างนั้นประกอบกับที่เมาก็เลยโกรธเพราะพ่อเอาแต่พูดว่าเมียของฉันแม่ของแกแต่แทบไม่เคยพูดชื่อของแม่เลย ที่สำคัญพ่อก็ชอบทำเหมือนแม่ไม่เคยมีตัวตนเพราะไม่เห็นมีอะไรที่เป็นของแม่อยู่ที่บ้านหลังนี้เลยนอกจากมอเตอร์ไซค์แถมพ่อก็ยังปล่อยให้บ้านของแม่ทรุดโทรมอีกด้วย พอพ่อได้ยินอย่างนั้นก็เลยบอกให้เขาใจเย็นๆเพราะยังมีแขกอยู่ทำให้เขาโมโหยิ่งขึ้นแล้วก็เดินหนีไปทันทีซึ่งนาตาเลียก็ตามไปปลอบเขาจนเขาเริ่มจะรู้สึกดีขึ้นทว่าสามีเก่าของเธอก็ตามมาเห็นเขาพอดีจึงพูดจาแขวะเธอทำให้เธอรู้สึกแย่เลยขอตัวกลับไป ด้านแจ็คเขาโทรไปหารูธขอให้เธออย่าเพิ่งขายแกลเลอรี่ดังนั้นพอที่นอนอ่านหนังสืออยู่ห้องข้างๆก็เลยได้ยินบทสนทนานั้น เมื่อแจ็คเดินออกมาเที่ยวเขาก็เห็นชิงช้าที่ตัวเองเคยเล่นตอนเด็กๆเขาเลยจะลองเล่นมันแต่มันก็ดันขาดทำให้เขาโมโหมากด้านนายหน้าเธอพาผู้ซื้อคนหนึ่งมาดูบ้านโดยหล่อนดูจะถูกใจภาพวาดของพ่อเอามากๆแต่พอหล่อนไปที่ครัวแล้วโดนสีที่ยังทาไม่แห้งเข้าแถมพ่อก็ยังมาช่วยเช็ดจนดูเหมือนจะเป็นลางไม่ดีหล่อนก็เปลี่ยนใจไม่ซื้อมันทำให้นายหน้าโกรธมากจึงบอกให้พ่อไปหัดอ่านนิตยสารตกแต่งบ้านหรือหาคนที่ไม่มีความมืดมนในชีวิตมาช่วยตกแต่งจะได้เพิ่มโอกาสในการขายบ้านได้ ด้านพ่อพ่อไปขอให้นาตาลีมาช่วยซึ่งจากการพูดคุยเธอเลยได้รู้ว่าหลังจากที่แม่ของแจ็คตายไปพ่อก็ส่งแจ็คไปเรียนที่โรงเรียนประจำเพราะไม่อยากให้แจ็คต้องรายล้อมไปด้วยอะไรก็ตามที่คอยทำให้คิดถึงแม่ ที่สำคัญตั้งแต่แม่ของแจ็คตายไปพ่อก็ไม่เคยขับรถและวาดภาพได้อีกเลย ต่อมาพ่อกับแจ็คก็แบ่งหน้าที่กันตกแต่งบ้านโดยมีนาตาเลียกับลูกของเธอมาช่วยด้วยอีกแรงทำให้บรรยากาศดีขึ้นและแจ็คเข้าเข้ากับลูกของนาตาเลียได้ดีอีกด้วยดังนั้นพองานใกล้เสร็จพ่อเลยชวนเธอมาทานอาหารเย็นด้วยกันในวันพรุ่งนี้ทำให้แจ็คงุนงงที่พ่อดันไปโม้เอาไว้ซะเยอะเพราะขนาดไข่ก็ยังต้มไม่เป็นเลยแท้ๆขณะที่พ่อออกมาเห็นชิงช้าที่ตัวเองเคยทำให้แจ็คถูกโยนทิ้งเอาไว้ข้างๆบ้านซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่แจ็คออกไปหาซื้อวัตถุดิบเพื่อนำมาทำอาหารแต่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดีจึงไปสอบถามกับคนขายและคนขายก็แนะนำบางอย่างมาซึ่งพอเขากลับมาถึงบ้านพ่อก็บ่นเขายกใหญ่เพราะกลัวจะทำอาหารให้นาตาเลียทานไม่ทันแต่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรเพราะซื้อสำเร็จมาแล้วซึ่งนี่ก็คือสูตรสตูของร้านนี้โดยเฉพาะด้วย ด้านนาตาเลียเมื่อเธอได้มากินสตูที่แจ็คกับพ่อนำมาเสิร์ฟเธอก็ประหลาดใจเพราะมันอร่อยสุดๆจึงอยากรู้เคล็ดลับในการทำพ่อกับแจ็คเลยมั่วอธิบายไปเรื่อยจนเธออดคำไม่ได้จึงต้องยอมบอกว่าเธอเคยทานสตูสูตรนี้มาก่อนเพราะเป็นสูตรของเธอเองและเธอก็เป็นคนทำให้ร้านค้าร้านนั้นด้วย ด้านแจ็คเขาไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนมาซ่อมชิงช้าแต่เขาก็นำมันมาเล่นกับนาตาเลียซึ่งพอทั้งคู่ตกน้ำไปด้วยกันทั้งคู่ก็อดใจไม่ไหวสุดท้ายจึงจูบกัน ด้านนายหน้าเมื่อเธอมาเห็นบ้านที่ตกแต่งใหม่เธอก็พึงพอใจ ยกเว้นแค่ผนังภาพวาดของพ่อที่ยังอยู่เหมือนเดิมแถมพ่อก็จะไม่ลบด้วยเธอเลยไม่ได้ว่าอะไรพอยังไงก็น่าจะขายได้อยู่ ต่อมานายนาก็พาเจ้าหนุ่มกับแฟนสาวที่ชอบเซลฟี่มาดูบ้านของแจ็คซึ่งทั้งคู่ก็เอาแต่ถ่ายรูปแล้วก็ออกไปทำให้แจ็คเซ็งมากแล้วก็คิดว่าทั้งคู่นิสัยแย่ด้วยนาตาเลียเลยบอกให้เขาไม่ต้องขายบ้านก็ได้แต่เขาก็จำเป็นต้องขายเพราะจะเอาเงินไปซื้อแกลเลอรี่ของภรรยาที่กำลังจะหย่ากันซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่เขารักพอเขาทำได้แค่นี้เนื่องจากไม่มีความสามารถเหมือนพ่อแล้วพอเธอได้ยินว่าเขาคงไม่ได้เรื่องพ่อถึงไม่เคยมาดูแกลเลอรี่ที่เขาจัดเธอเลยบอกให้เขาลองไปถามพ่อดูเพราะดีกว่าจะมาคาดเดาไปเองและต้องมารู้สึกแย่แบบนี้ด้านแจ็คเขาอยากจะลองถามพ่อดูแบบที่นาตาเลียบอกแต่ก็ไม่กล้าดังนั้นพอเห็นพ่อเข้าไปในโกดังเก็บของแล้วเขาเลยตามเข้าไปทำให้ได้เห็นว่าแท้จริงแล้วพ่อไม่ได้ทิ้งอะไรของแม่ไปเลยแต่เก็บทุกอย่างเอาไว้ต่างหากเพียงแค่เขาไม่รู้ทำให้เขาโกรธมากแล้วก็เสียใจด้วยที่พ่อพยายามปิดกั้นความทรงจำของเขาแถมยังไม่เคยคุยกับเขาถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับแม่ด้วย ซึ่งพอพอเห็นเขาอาละวาดก็รีบเข้าไปกอดและพยายามทำให้เขาใจเย็นลง ด้านพ่อเขาเล่าสิ่งต่างๆเกี่ยวกับแม่ให้แจ็คฟังซึ่งเขาก็จำไม่ค่อยได้รู้แค่ว่าครั้งหนึ่งเคยถูกดุทำให้พ่อร้องไห้ออกมาทันทีเพราะมันเป็นวันที่เกิดอุบัติเหตุโดยวันนั้นพ่อมัวแต่วาดภาพจึงไม่ทันสังเกตว่าเขาเล่นชิงช้าจนไปขึ้นรถโรงเรียนไม่ทันดังนั้นพอแม่รู้ก็เลยมาดูเขาแล้วก็ขับรถไปส่งจนเกิดอุบัติเหตุซึ่งมันควรจะเป็นพ่อมากกว่าเมื่อแจ็คได้ยินก็เข้าไปปลอบพ่อพอรู้แล้วว่าทำไมพ่อถึงไม่ยอมขับรถและไม่ยอมวาดภาพอีกเลย ด้านแจ็คเขาสารภาพเรื่องรูทและเงินที่จะเอาไปซื้อแกลเลอรี่แต่พ่อก็รู้อยู่แล้วที่สำคัญพ่อก็เคยเตือนเขาว่าควรจะแต่งงานตอนอายุสามสิบห้าเพราะผู้ชายจะหาตัวเองเจอตอนนั้นทำให้เขาอดสงสัยไม่ได้ว่าแล้วพ่อกับแม่แต่งงานกันตอนอายุเท่าไหร่ซึ่งพ่อก็อึกอักก่อนจะตอบว่ายี่สิบเก้าพร้อมกับอธิบายเสริมที่บางครั้งสถานการณ์และการรับรู้ของคนเรามันก็ไม่ได้เหมือนกันต่อมาแจ็คก็จะไปหานาตาเลียแต่พอเห็นเธอใช้เวลาอยู่กับลูกและอดีตสามียังมีความสุขเขาก็เลยเดินกลับออกมา ด้านเจ้าหนุ่มกับแฟนสาวที่ชอบเซลฟี่ทั้งคู่กลับมาดูบ้านอีกครั้งแล้วก็เรียกชื่อของนายหน้าผิดจนพ่อต้องบอกชื่อที่ถูกให้ทำให้นายหน้ารู้สึกประทับใจมากที่พ่อจำชื่อของเธอได้ ส่วนเจ้าหนุ่มกับแฟนสาวสุดท้ายก็ตกลงใจว่าจะซื้อบ้านหลังนี้แต่พอพอได้ยินทั้งคู่มาดูถูกงานศิลปะที่พ่อทำพ่อก็จะไม่ขายให้ตอนแรกนายหน้าก็ห้ามพ่อทว่าพอเห็นทั้งคู่ถูกเฉดหัวออกไปแล้วนายหน้าก็สะใจมากส่วนแจ็คเขาที่เสียใจกับเรื่องของนาตาเลียมาพอรู้ว่าพ่อไม่ยอมขายบ้านอีกเขาก็โกรธพ่อจึงต่อว่าพ่อแล้วก็เก็บข้าวของเดินทางกลับไปทันทีซึ่งพ่อก็พยายามจะติดต่อเขาแต่เขาที่ยังโกรธพ่อไม่หายจึงไม่ยอมรับสายจนกระทั่งพ่อมาหาเขาถึงบ้านแล้วก็มอบเช็คให้โดยมันเป็นเงินจากการขายบ้านที่ลอนดอนของพ่อซึ่งพ่อก็จะมอบให้เขาและกับสิทธิ์ครึ่งหนึ่งของเขาที่เป็นเจ้าของบ้านที่อิตาลีเพราะพ่อตัดสินใจจะเก็บมันไว้แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่นั่นเมื่อเขาได้ยินเลยถามถึงเรื่องที่พ่อไม่เคยไปแกลเลอรี่ที่เขาจัดจนได้รู้ว่าเป็นรูทนั่นเองที่แอบอ้างว่าเขาไม่ต้องการให้พ่อไป ด้านแจ็คเขากลับไปดูรายการที่ครั้งหนึ่งเคยชอบดูกับแม่จากนั้นก็ออกไปหารูทแต่เธอก็จะไม่ขายแกลเลอรี่ให้เขาแล้วทว่าเขาก็ไม่ได้จะมาซื้อแต่มามอบใบหย่าให้กับเธอต่างหากขณะพ่อกำลังสอนบรรดาลูกศิษย์วาดภาพระบายสีซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีนายหน้าที่เคยเกลียดภาพวาดของพ่ออยู่ด้วยแล้วแจ็คก็เดินทางมาหาพ่อพร้อมกับบอกพ่อว่าเขารู้แล้วที่จริงๆเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวข้องกับเงินเลยแต่มันเป็นที่เขาต้องการพ่อมาตลอดต่างหากทำให้พ่อดีใจมากจึงเข้าไปสวมกอดเขาทันที ด้านแจ็คเขาได้คุยกับนาตาเลียจนได้รู้ว่าเธอไม่ได้กลับไปคบอดีตสามีแต่ที่ต้องทำดีด้วยก็เพราะหมอนั่นเป็นพ่อของลูกดังนั้นทั้งคู่จึงได้กลับมาสานสัมพันธ์กันต่ออีกครั้งและพอแจ็คกลับมาบ้านและได้เห็นผลงานของพ่อเขาก็ตัดสินใจจะเปิดแกลเลอรี่โดยจะนำผลงานของพ่อไปแสดงแต่ก็อดที่จะแซวพ่อไม่ได้ว่ารู้จักศิลปินที่ชื่อว่าโรเบิร์ตฟอสเตอร์หรือเปล่า ซึ่งพ่อก็รู้จักดี พอศิลปินคนนั้นก็คือพ่อนั่นเอง จึงโม้ไปยกใหญ่ว่าศิลปินคนนี้ฝีมือเก่งกาจมากมายขนาดไหน สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของสองพ่อลูกที่ความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนักหลังจากที่แม่ตายไป แต่พอได้กลับไปบ้านเพื่อปรับปรุงเพื่อขาย ทั้งคู่ก็ได้ปรับความเข้าใจจนกลับมารักและอยู่ร่วมกันได้อีกครั้ง ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Made in Italy ใครที่ชื่นชอบหนังแนวนี้อยากฟังเรื่องไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับ หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดเก้า คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ